ก็สวัสดีเพื่อนๆทางช่อง YouTube นะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ช่างกบก็จะพามา ตรวจเช็ค ซ่อม แล้วก็ modify เพิ่มนะครับ modify อ่า ซิงค์เพิ่ม เป็น power amp ของอะไรไม่รู้ครับ เป็นจีนอะไร อะไรไม่รู้ครับ hard พอกหรืออะไร hot พัก hot hot hard lock hotrock หรือ hard lock ครับ <coughs> ข้างหลังก็ข้างในก็ประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นหม้อแปลง หม้อแปลงอ่า เท่าไหร่อ่ะสิบสอง หม้อแปลงเท่าไหร่ สิบสองอ่าหม้อแปลงยี่สิบสี่ศูนย์ยี่สิบสี่นะครับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ศูนย์ยี่สิบสี่ก็จะได้ออกประมาณออกมา บิดออกมา ก็คือตอนนี้เป็นไฟ หม้อแปลงออกจากหม้อแปลงยี่สิบสี่ศูนย์ยี่สิบสี่ ออกมาผ่านไดโอดบิดผ่านอ่า rectify พวก C ก็จะได้ประมาณสามสิบสามโวลต์ครับผม ยี่สิบสี่ศูนย์ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ศูนย์ยี่สิบสี่ก็จะได้ไฟออกมาประมาณสามสิบสามโวลต์ ได้ไฟออกมาประมาณสามสิบสามโวลต์ อันนี้เพิ่งซื้อด้วยนะครับผมแล้วมันมัน มันเสียมันช็อตทั้งสองตัวเลย <coughs> มันช็อตทั้งสองตัว หน้าตามันมันเหมือนอ่า มันเป็นคลาสดีเหมือนคลาสดีสี่ Channel <coughs> ที่ขายทั่วไปนะครับผมเบอร์นี้ เบอร์เดียวกันเลย รู้สึกจะเป็นเบอร์อะไรเดี๋ยวให้ดูครับผม ดูแป๊บนึงครับผม นี่ครับ ที ดี เอ แปดเก้าสองสอง นี่ก็ ที ดี เอ แปดเก้าสองสองเหมือนกัน ที ดี เอ แปดเก้าสองสอง ครับดูตรงนี้ ตัวเก่ามันนะครับเนี่ย ที ดี เอ แปดเก้าสองสอง ส่วนตัวใหม่ผมใส่ไปอันนี้ผมใส่ไปแล้วนะครับ เป็น ที ดี เอ อ่ะกลับหัวกลับหาง ที ดี เอ แปดเก้าห้าสี่ ที เอช นะครับผม ใส่ ที ดี เอ แปดเก้าห้าสี่ ที เอช ใส่แทนใส่ไปเลยนะครับ ตัวนี้วัตต์จะสูงกว่า ที ดี เอ แปดเก้าห้าสี่ นี่ครับ สองตัวเลย ใส่ทั้งสองตัวเลยนะครับผม ใส่แทนตัวเดิม คือตัวนี้ถ้า ที ดี เอ ที ดี เอ อ่า แปดเก้าห้าสี่ ที เอช ตัวนี้มัน อ่า สอง channel คือถ้าทำเป็นสอง channel ฝั่งนี้ก็สอง ฝั่งนี้ก็สอง มันจะได้ประมาณ อ่า สองคูณสองร้อยสิบวัตต์ ไฟบวกลบ ไม่ต่ำกว่า สามสิบ โวลต์ครับผม แต่แต่มันใช้ไฟตั้งแต่ สิบสอง ถึง สี่สิบสอง โวลต์นะตัวนี้ แต่ไอหม้อตัวนี้มันมันใช้ไฟแค่ สามสิบ โวลต์ หม้อตัวนี้ สามสิบ หรือ สามสิบสาม โวลต์ประมาณนี้ <coughs> มันก็น่าจะได้ประมาณ อ่า ไม่เกิน สองร้อย จริงๆมันได้ร้อย ร้อยยี่สิบ ร้อยสิบ โวลต์ คูณสองนะครับ ฝั่งละร้อย อันนี้ channel นี้ คือในตัว ไอ ซี มีสอง channel channel ละ สองร้อย โวลต์ โอ้ สองร้อย วัตต์ แต่ถ้าทำเป็น channel เดียวมันจะได้ประมาณ สี่ร้อย สี่ร้อย อ่า สี่ร้อยยี่สิบ วัตต์ ตัวนี้ วัตต์เต็มมัน สี่ร้อยยี่สิบ วัตต์ channel หนึ่ง ต่อ อ่า พูดง่ายๆว่า เอา channel หนึ่งกับ channel สองมาทำเป็น เป็น bridge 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 ใส่กัน แล้วก็มันจะได้ คือเป็นฟูเป็น bridge อะพูดง่ายๆว่า bridge เอาทั้งสอง output คือ output หนึ่ง output สองมารวมกัน มันจะได้ สี่ร้อย วัตต์นะครับ ตัวนี้ <coughs> ฝั่งนี้ก็ สี่ร้อย วัตต์ ดูตามหม้อแปลงหม้อแปลงตัวนี้ มันน่าจะได้ประมาณ สามร้อย กว่าวัตต์เนี่ยแหละ สามร้อย กว่าวัตต์ คิดว่า สามร้อย วัตต์ ไม่ถึง สี่ร้อย วัตต์ แต่จริงๆแล้วเขาก็รวมกันนะครับ เขาทำเป็น bridge bridge กันตัวเนี้ย ไม่ได้ทำเป็นสี่ channel ทำเป็นแค่แค่สอง channel ก็คืออันนี้หนึ่ง channel อันนี้นี่หนึ่ง channel ก็เป็นสอง channel <coughs> ตัวนี้ตัวนี้สองตัวนี้รวมกัน <coughs> แอมตัวนี้ไม่ต่ำกว่า สามร้อย วัตต์นะครับผมแต่ตัวนี้มันวัตต์มันต่ำนะครับ ที ดี เอ แปดเก้าสองสอง ตัวนี้ ที่ผมเคยเปลี่ยนกับพวกไอ <coughs> ในใน class D สี่ channel นะครับผม class D สี่ channel นะผมใส่เบอร์นี้แหละครับ อันนี้เบอร์เบอร์ของตัวนี้นะครับผม ผมเพิ่งเปลี่ยนออก ผมเอาเลยเอาตัวตัวแรงมาใส่ ตัวทนสุดอ่ะ ตัวนี้มันแค่ อ่าหกสิบวัตต์ หกสิบวัตต์ ไม่เกินแปดสิบวัตต์ ไม่เกินแปดสิบวัตต์ แต่ถ้าหนึ่ง channel รวมกันก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบห้าวัตต์หนึ่งร้อยห้าสิบห้าวัตต์หนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์ประมาณนี้ ต่อ อันนี้หนึ่ง channel หนึ่งร้อยห้าสิบห้าวัตต์ ตัวนี้ก็หนึ่ง channel หนึ่งร้อยห้าสิบห้าวัตต์ ถ้าแยกกันก็ประมาณเจ็ดสิบวัตต์เจ็ดสิบวัตต์ channel ละเจ็ดสิบวัตต์นะครับผมแต่อันนี้แยกกัน channel ละสองร้อยวัตต์ channel ละสองร้อยวัตต์อ่าจะต่างกันมากเลยนะครับ เบอร์นี้ โอ้โห สุดยอด สุดยอดครับ เก็บไว้ก่อน <coughs> แล้วก็โม sink เพิ่ม ผมไม่ได้ทำให้ดูนะ อันนี้ผมทำเอง จริงๆมันมีแค่ตัวนี้ ผมโมเพิ่มนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันร้อน จริงๆ sink ตัวนี้มันมีแค่นี้ นี่มันมีไอ้ตัวนี้ตัวเดียว แผ่นตัวนี้ อันนี้ผมตัดออก มันจะมีหนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าไอไอตัวแผ่นเนี้ยที่เป็นซี่ซี่ มีห้า <coughs> ห้าซี่ ผมก็ตัดออกแล้วก็ใส่ อันนี้เอามาโมใส่ โมใส่ต่างหากนะครับ เพื่อให้มันระบายใหญ่มากเลย <laughs> น่าจะไม่ร้อนเลย ร้อนยากเลยดูแล้ว สุดยอดนะครับ แค่ตัวนี้ตัวเดียวก็ไม่ค่อยร้อนแล้วครับ ไม่ต้องใส่พัดลมจะโมใส่ อ่ะผมต้องประกอบแล้วครับผม ก็ว่ากันแค่นี้ ขาต้องตรงกันด้วยนะครับ อันนี้เบอร์เบอร์เบอร์นี้กับเบอร์นี้ เบอร์อ่า ที ดี เอ แปดเก้าสองสอง ซี ที เอช ตัวนี้ ขายี่สิบเอ็ด กับขาขายี่สิบเอ็ดกับขาสิบหก output หนึ่ง output สอง ส่วน input ก็สี่ห้าแล้วก็แปดเก้า input หนึ่ง input สองมันเหมือนกันเลยนะครับ ไฟเข้าไฟออก เหมือนกันเดะเลย ตัวเดียวกัน ผมก็เลยเอามาใส่ยัดเลยครับผมไม่มีมีตัว พอดีมีเบอร์อ่า ที ดี เอ อะไรอ่ะแปดเก้าห้าสี่ ที เอช มีพอดีคู่หนึ่ง ก็เลยยัดเลยเหมือนกัน แรงกว่ากันดูนะครับ <coughs> ไฟตัวนี้มันรู้สึกมันจะสูงไป มันน่าจะได้ประมาณสามสิบห้าโวลต์สามสิบสามตัวนี้มันรับไฟเต็มที่สามสิบสามนะครับ มันมันร้อนไง มันมันไฟมันสูงไปมันร้อน ปกติมันก็น่าจะอยู่ประมาณยี่สิบห้า ยี่สิบหกอ่ะ ถ้าสามสิบถือว่าไฟไฟสูงสุดเลยนะครับนะก็คือมันจะร้อนมาก แล้ว sink มันเล็กไง แต่ถ้าเป็นของคลาสดีของเครื่องเสียงอ่ะสี่ channel มันมัน sink ทั้งตัวเลยไง อันนี้มัน sink เล็กมากเห็นไหมแค่นี้เอง sink มันนิดเดียวเองตัวนี้ เฉพาะตรงนี้นะครับ อันนี้ผมขันน็อตมาใส่ผมอันนี้หามาใส่ <coughs> เดี๋ยวจะประกอบครับ ผมก็เลยใส่ตัวนี้แล้วก็เพิ่ม sink เลย โอเคจะได้สุดยอด จะประกอบแล้วครับ ประกอบก่อนครับแป๊บ ไม่มีอะไรเสียส่วนมากจะมีแค่ ไอตัว ไอ ซี นี่แหละครับเสีย อ่า สี่ channel เหมือนกัน เปลี่ยนเลยครับ ถ้าไม่ดังก็คือส่วนมากจะ ไอ ซี เสีย ไฟไม่ออกลำโพงนะครับ เออ ไฟออกลำโพงด้วย ออกลำโพงด้วย บางทีก็ไม่ออกนะครับ มันก็ไม่ดัง ไม่ดังเฉยๆ เปลี่ยนตัวนี้มันก็ใช้ได้ ส่วนมาก แล้วก็วัด R R พวกเล็กๆ ที่โอห์ม โอห์มต่ำๆ สิบโอห์ม ร้อยโอห์มเนี่ย อันนี้สิบโอห์ม R ตัวใหญ่ตัวนี้ มันจะมี R สิบโอห์มสองตัว สองตัวนะครับ แล้วก็วัดเลย R โอห์มต่ำๆนะครับ ไฟเฟยก็ไม่ต้องวัดเปิดอะไร เพราะว่ามันมันมันได้อยู่แล้วไฟพวกนี้ มันไม่มีปัญหาครับ ผมจะประกอบ ใส่ไอตัวแผ่นนี้ด้วยนะครับผม แปะลงไปเลยครับ ใส่ตรงนี้ดีกว่า <coughs> โอ้ คันคอ เรามาคันคอแค่คันคอเห็นว่าคันคอ กินอะไรมาเนาะ เอาน็อตมาใส่ ดูไปเรื่อยๆนะครับผมคงไม่ได้อธิบายมาก นี่เป็นสาย อันนี้เป็นสายอุณหภูมิ สายอุณหภูมิมันจะบอกอุณหภูมิข้างหน้าด้วย สายเทม เทมก็จะขันใส่ตรงนี้ ใส่ตรงนี้ ใช่ไหมใส่ตรงนี้ ตรงนี้ก็ต้องลองด้วยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันช็อต เนี่ยลองเพื่อไม่ให้มันช็อต แน่นๆตึงๆมือนะครับ โอเค ใส่อีกเส้นครับ เส้นนี้อยู่ตรงนี้ ไม่ได้ถ่ายตอนที่เปลี่ยน ไอ ซี ผมใช้ hot air นะครับ เปลี่ยน ไอ ซี ง่าย แล้วก็ hot air เปลี่ยนแล้วก็ใช้ไอ้นี่ทีหนึ่ง อ่าเขาเรียกว่า หัวแรงไล่อีกทีหนึ่งไล่ขามัน แล้วก็ ดูดีๆ hot air มันจะ ไอ้นี่ก็ถอดออกง่ายเหมือนกัน ไอ้ หัวแรงนะครับ เอาใส่ผิด <laughs> หัวแรงก็ถอดออกง่ายเหมือนกัน แต่ว่าผมมี hot air ก็เลยต้องใส่ hot air นะครับ ใช้ hot air ช่างน่าจะรู้นะครับ hot air คืออะไร ไม่ใช่ hot air state นะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่เสา บนเครื่องบินนะครับ อึ๊บ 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 แน่นๆตึงๆเลยนะครับ อึ๊บ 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 โอเคครับ แล้วก็ใส่แล้ว ดูไปเรื่อยๆครับ ใส่สายสัญญาณก่อน สายสัญญาณก่อน อยู่ในช่องนี้ ใส่ยากนิดนึง ครับผม แล้วก็น็อตใส่น็อต ใส่น็อตใส่น็อตให้เสร็จครับผม ใส่น็อตให้ครบด้วยนะครับผม ไปไหนนะน็อต ใส่น็อตเสร็จแล้วก็ ผม อันนี้เป็น สาย เอ ซี นะครับ ยี่สิบสี่ ศูนย์ ยี่สิบสี่ สายสีนี้สาย เอ ซี ใส่เข้าไปตรงก่อนไดโอดปุ๊บ อันนี้สายไฟเลี้ยง ไฟ standby ห้าโวลต์ ไฟเลี้ยงต่างๆพวกชุด แอล อี ดี ข้างหน้า นี่ แอล อี ดี ตรงนี้ อันนี้สาย output ครับผม สาย output เสียบเข้าไปจะได้ลองดูครับ <coughs> โอเคครับ modify ได้พอฝามาปิดปุ๊บมันก็แน่นแล้วครับไม่ต้องไป อ่าไม่ต้องไปขันน็อต ติดกับไอ้ซิงค์ตัวนี้ ฝามันปิดพอดีแน่นเลย ครับผมจะได้ลองกัน ว่ามันเป็นยังไง ก็ <coughs> ทำการ ต่อเรียบร้อยแล้วนะครับผม นะครับเรียบร้อยเสร็จหมดก็ต่อ Input ทั้งสองฝั่งอันนี้อันนี้ สายสเปคคอนผมไม่มีผมก็เลยบัดกรีบัดกรีแก๊ก ดอกบัวใส่เป็นฝั่งนี้ฝั่งขวานี้ฝั่งซ้าย ทั้งสองเส้นแล้วก็ใช้ปลีปลีรถยนต์นะครับผม แล้วก็ตู้ลำโพง ครับผม ตู้เนี่ยอ่าประมาณนี้ครับผม ดอกของอ่า P Audio P Audio แม่เหล็กแม่เหล็กใหญ่เหมือนกันนะครับคิดว่า ผมไม่แน่ใจว่า ครับ แล้วก็ฝั่งนี้ ก็เป็น ดอกอ่าของ P Audio เหมือนกันนะครับผม ตรงนี้ก็แต่ว่า tweeter เป็น P Audio ส่วนฝั่งนี้เป็นนาโนครับผมนะมาลอง ก็มาทดสอบกันเลยครับผมว่าผลจะ เป็นยังไง แล้วก็ผมเพิ่ม พัดลมมาใส่ตัวหนึ่งนะครับ เพื่อที่เป่า เป่าให้มัน ให้ซิงค์มันเย็นหน่อยครับผมปกติก็ พอใช้ได้ครับแต่เปิดนานๆก็คงไม่ไหวครับต้องใช้พัดลมเป่าอีกทีหนึ่งครับผม เรามาเปิดกันเลยครับผมฟังเสียงว่ามันเป็นยังไง เอาเพลงใหม่เอาลายแห่ตัวใหม่
เป็นผลงานการล่ำฝากตอนพี่น้องในช่วงนี้ครับ
เป็นลายแห่ดีกว่านะครับจะ ติดลิขสิทธิ์ เสียงใช้ได้เลยนะครับผม โอเคครับมาจับดูโอ้ ไม่ร้อนเท่าไหร่ นี่ครับอุณหภูมิ อุณหภูมิสี่สิบกับสี่สิบสองครับผม อุณหภูมิซ้ายขวานะครับผมมา สิงก็ ไม่ร้อนครับธรรมดาธรรมดาอุ่นๆ ก็คงต้องจบคลิป แนวทาง <coughs> การ modify เล็กๆน้อยๆสำหรับ power amp ตัวนี้นะครับผม คงจะเป็นประโยชน์หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับช่างมือใหม่หรือว่า เอฟ ซี ท่านไหนที่อยากจะทำลองดูนะครับผม ผิดถูกยังไงขออภัยด้วยนะครับผม คงต้องจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับผม